มากครับตัวนี้นะครับ เป็นทายาทของใบหยก
ช้างน้อยเขาคุ้ยใหญ่ไหนใหญ่กว่ากัน
กล้วยใหญ่
เออนี่
<laughs> กล้วยใหญ่ใหญ่กว่า
เออคุ้ยคุ้ยใหญ่กว่าช้างน้อยเนาะ
ครับ
คนสุรินทร์เงือดได้ว่ะคุ้ยตัวใหญ่แต่ว่า
<laughs> กล้วยใหญ่กว่าสัตว์
อ้าวขอเสียงปรบมือตะวันฉายครับ
ครับตะวันฉายครับตะวันฉาย
ตะวันฉายครับ
เจ้าเพชรภูธรค่ะ
อันนี้ตะวันฉาย
ผู้ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรค่ะเพศเมีย
นี่ครับ ปัจจุบันของตะวันฉาย เดี๋ยวถอยก่อนให้เป็นเดินหนาไหมใช่ไหม
เออควายใหญ่
ได้นี่ครับ
น้องบิ๊ก
ควาย
ตะวัน
ไบค์ค่ะ
ใหญ่
ฉาย
น้องบิ๊กไบค์
ยักษ์ใหญ่ แห่งที่ราบสูงครับ ชัยชนะฟาร์ม โอ้สุดยอดเลย ตะวันฉาย
นายกนายกเย็น
เราที่ตั้งให้หน่อย
นายกพลายเย็นอยู่ไหนล่ะที่ทำงานว่าเหนียว
ควายงามเมืองย่าโมตะวันฉาย
สำหรับพ่อพันธุ์ควายที่ นำมาจะโชว์นะครับขอเอกสารด้วยนะท่านนี้ใบผสมมีบอขอแน่ ผมตกถ้วยแล้วตอนนี้ ผมตกถ้วยแล้วจำบ่ได้ ขอเอกสารสำหรับควายพ่อพันธุ์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะโชว์เทละโตครับเดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่ง
ตะวันฉาย ตะวันฉายตอนนี้ปัจจุบันอายุจักปีครับผม สี่ปีครึ่ง สูงเท่าไหร่ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โห
ขอใบผสมของแต่ละฟาร์มครับ
อ่ะ นะครับ รอบทิศทางอย่างน้อยร้อยเจ็ดสิบห้า
พี่น้องยังมายังไม่มีน้ำนะครับได้อยู่ในถัง
ความสูงนี่ครับถ่ายเพิ่น
มีน้ำอยู่ในถังกรมการให้
ตะวันฉาย
นะคะน้องโมโมค่ะเพศเมียค่ะ
อากาศเริ่มอุ่นๆขึ้นมาครับนี่ครับ ไฟก็เริ่มห่อนจังหน่อย นะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ้าวนี่มาแล้ว
สี่ปีครึ่ง
ลูกข้าวเหนียวบอก
นี่ครับ
เออลูกข้าวเหนียวมากมาพี่มาพี่
โอ้ ครับครับ
โอ้นี่
น้องภูตะวันค่ะ
กัปตันชื่อกัปตันเหรอ
น้องภูตะวันค่ะ
หมอต้องหมอต้อง หมอสราวุธเชิญนะครับ